สวัสดีนะคะ มากินข้าวคลุกกะปิกันได้นะคะ นี่นะคะคลุกกะปิเอาไปอุ่น นี่นะคะ ใส่น้ำซุปอะไรไปแล้วนะคะ นี่คือข้าวคลุกกะปินะคะ กะปินะคะ พอข้าวมันเราเอาไปอุ่นก็เพิ่มน้ำ นะคะ ข้าวคลุกกะปิ มีพริกนี่ด้วย มีหัวหอมนะคะ หัวหอมสด มะม่วงนะคะ ซอยลงไปในนี้ แล้วก็คลุกไปเลยค่ะ คลุกไปเลยนะคะ ลองกินดูนะคะ อร่อยไหม กำลังร้อน ร้อนๆนะคะ ใส่น้ำส้มเอน้ำ พริกน้ำปลา เปรี้ยวไปหน่อย มันมีมะม่วงด้วยนะคะ จะเปรี้ยวด้วยมะม่วงก็ได้เนาะ กินพริกนี่นะคะ พริกทอดแบบเนี้ย ใส่หัวหอมนะก็ใช้หัวหอมนะคะเป็นหัวหอมใหญ่ ก็อร่อยดีอะมะม่วงสับ สับไปในใส่ไปโรยไปกับ ข้าวคลุกกะปิค่ะ ว่าแต่ละวันเราจะทานอะไรนะคะ แต่ละครั้งนะคะ วันนี้ก็ทานมีกุนเชียงด้วยนะคะ หัวหอมนะใช้หัวหอม หัวหอมใหญ่หัวหอมแดงเนาะ ข้าวคลุกกะปิ มะม่วงสับแล้วก็โรยไปแล้วค่ะ อร่อยค่ะ ใส่กุ้งแห้งนะคะ ตัวเล็กๆ นี่ค่ะ แต่ละวันนะคะ เราจะทานอะไรนะคะ เราก็จะมานำเสนอแบบนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นกินทำมั่งอะไรนิดหน่อยนะคะ หรือว่าไปซื้ออาหารร้านไหนที่อร่อยก็ไป ไปเสาะมาว่าอันนี้อร่อย บางครั้งมันอาจจะซ้ำกันมากนะ เพราะว่ากินนะคะ มันก็ หมุนไปหมุนมานะคะ อันไหนอร่อยนะคะ เรามากินอยากให้คนที่แบบไม่ค่อยกินข้าวไม่ได้อะไรพวกเนี้ย พอเห็นอาหารที่เรากินเขาก็ มีความรู้สึกว่า อุ๊ย เขาอยากกินข้าวได้จริงๆ ใส่กุนเชียงด้วยนะ กุนเชียงนี่มัน อร่อยค่ะ กินไปพูดไป เดี๋ยวจะกินพริกนี่นะคะ ไม่ต้องใช้พริกสด แล้วก็มีพริกนี่เราก็กินไป เพื่อที่จะแบบว่า ให้มีรสเผ็ดนิดหน่อย แต่ก็ไม่เผ็ดหรอกค่ะ อร่อยไปด้วยกันนะจ๊ะ อร่อยมากๆค่ะ อร่อย ก็อย่าแกะกระดาษกระดาษทิชชู่มาเช็ดนะคะมันมี มันจะมีรอย สั่งซื้อจาก TikTok นะคะในกระดาษเนี่ย ได้แล้วได้แล้ว TikTok ส่วนมากไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นเท่าไหร่นะคะแต่ก็ทำเอาไว้นะคะ เพราะไม่มีเวลาเข้าไปค่ะ แค่เอ่อ Facebook กับ YouTube สองช่องนี้ก็ ทั้งวันแล้วค่ะ ไหนจะทำคลิป อารมณ์ดีก็เข้าไปเล่นนะคะไป สนุกนะคะมันมีที่ผ่อนคลายให้นะคะ นี่อร่อยมากๆไม่ต้องบอกใครเลยนะจ๊ะจะบอกให้ คนเรากินอะไรอร่อยนะคะมันก็สบายใจนะคะสุขภาพมันก็ดีขึ้นนะคะของเราเห็นอุ๊ยไอ้นู่นอร่อยไอ้นี่แหละแต่เราก็ต้องควบคุมอาหารนะคะ อยากจริงแต่เราต้องกิน ไม่ต้องเยอะ พอดีพอดี วันนี้ข้าวคลุกกะปิอร่อยนะกินจะหมดจานแล้ว กินจะหมดแล้วค่ะ อร่อยอร่อย คุยไปด้วยนะคะ อร่อยมากหมดแล้วจะกินให้หมดเกลี้ยงตรงนี้เลย เนี่ยอร่อยนะคะนี่แหละสุขภาพจะดีขึ้นเมื่อมีการกินอาหารที่อร่อยนะคะที่เราชอบ นี่นะคะเหลือไม่กี่คำก็หมดแล้วกินให้หมดนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ ข้าวคลุกกะปิมันก็อร่อย ค่ะอร่อยอร่อยไปเลยนะคะนี่ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะจะหมดแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขค่ะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะว่าวันต่อไปเราจะทานอะไรนะคะสวัสดีค่ะ